ลายโมโนแกรมของหลุยส์วิตตองมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เห็นลายสวยๆแบบนี้มีอายุมามากกว่า 130 ปีเลยทีเดียวครับ ย้อนกลับไปในปีคศ 1896 ลายโมโนแกรมถูกออกแบบมาโดยจอร์จวิตตอง ลูกชายของผู้ก่อตั้งหลุยส์วิตตองนั่นเองครับ เขาสร้างลายประจำเมซงตัวนี้ขึ้นมาเพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบนั่นเอง เขาทำออกมาเพื่อว่าสมัยตอนนั้นชื่อเสียงของหลุยส์วิตตองเนี่ยเริ่มเป็นที่โด่งดังไปทั่วยุโรปแล้ว เขาได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะดั้งเดิมของญี่ปุ่น ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ ลายดอกไม้ของหลุยเนี่ยจะคล้ายกับตราประจำตระกูลของซามูไรสมัยก่อน ไม่ได้เอามาจากกัมพูชาแต่อย่างใดนะครับ แต่อยากให้ทุกคนนึกถึงตอนที่ลวดลายโมโนแกรมเพิ่งเกิดออกมา ประเทศไทยอยู่ในยุคของสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นช่วงที่สยามกำลังเริ่มเปิดประเทศครับ ตอนนั้นคนเริ่มเดินทางกันด้วยเรือ และก็มีหีบของหลุยส์วิตตองเนี่ยนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการเดินทางข้ามทวีปของชนชั้นสูง และเหล่าราชวงศ์ในตอนนั้นนะครับก็ได้มีการใช้บริการให้ออกแบบเพื่อใช้ของใช้ส่วนตัวกันเยอะมากๆ โดยผ่านมา 130 ปี ลายนี้ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ตอนนี้นะครับหลุยส์วิตตองก็ได้มีการจัดแคมเปญใหญ่เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 130 ปี ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2026 นั่นเองครับ โดยมีการยกย่องกระเป๋าที่เป็น masterpiece ของเมซงว่าเป็นการออกแบบลวดลายโมโนแกรมต่างๆ ให้กับสาวกแบรนด์หลุยส์วิตตองได้ซื้อเก็บกันนั่นเอง ไม่น่าเชื่อนะครับว่าลายที่เราเห็นกันบ่อยๆ อย่างโมโนแกรมของหลุยส์วิตตองเนี่ยจะมีมา100กว่าปีแล้ว ซึ่งถือกำเนิดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เรียกได้ว่าคลาสสิกเหนือกาลเวลาจริงๆครับ